สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ในคลิปเพื่อนๆจะเห็นลูกหมาห้าตัว ซึ่งเป็นลูกของคนท้อง คนท้องนี่คือหมานะคะ ที่แพทตั้งชื่อเขาว่าคนท้อง อ่า แล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยประวัติเขาคือเขาไม่ใช่หมาจรค่ะเพื่อนๆ เขามีเจ้าของ แต่ว่าเจ้าของเขาย้ายบ้านเช่าไปเสร็จแล้วเนี่ย เขาก็ไม่ได้พาคนท้องไป ซึ่งเขาก็ไม่ได้ทำหมันให้หมาของเขา แล้วปล่อยให้หมาเป็นหมาข้างถนน เพื่อนๆก็จะเห็นว่า คนท้องเนี่ยจะเป็นอะไรที่แบบน่าสงสารมาก อ่า เสร็จแล้วเนี่ย วันๆหนึ่งเนี่ยเพื่อนๆเขาเนี่ยนะคะ ก็จะไปอยู่ตรงข้างถนน เพื่อที่จะมองดูรถกระบะ บางทีเขาไปอยู่ตรงกลางถนนเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วเขาก็ชะเง้อมองขึ้นมาที่รถ ทุกคันที่เป็นรถกระบะ แพทก็สังเกตดูว่าทำไมรถเก๋งเขาไม่มอง เขาจะมองแบบ มองเฉพาะรถกระบะ เขาก็คิดว่า สักวันหนึ่งเจ้าของเขาจะกลับมา อ่า แพทมีความรู้สึกว่าสงสารเขามากเพื่อนๆ แพทก็ให้อาหารเขามาตลอดเพื่อนๆคะ แล้วก็ปรากฏว่าในคลิปเนี่ยก็คือวันที่ สิบสี่ กุมภาเนี่ย เขาพาแพทเข้าไปในป่าตามเขาเข้าไปก็ลึกเหมือนกันเพื่อนๆ ปรากฏว่าก็ไปเจอลูกๆเขา เขาก็ร้องเสียง เสียงแบบดีใจอะนะ ว่าเราได้เจอลูกเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยลูกหนูอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ถามว่าแพทดีใจไหมดีใจมากน้ำตาไหลเลย เพราะว่าเราให้ข้าวเขามาตั้งแต่เขา เขา เขาอยู่ในท้อง แล้วเราก็มาเจอจนแบบว่าเนี่ยเดือนครึ่งพอดีเพื่อนๆวันวาเลนไทน์วันแห่งความรัก ซึ่งเขาก็เหมือนจะสื่อให้เรารู้นะว่าเขารักเรานะเพื่อนๆนะ อ่า แล้วก็ หลังจากนั้นมาเนี่ย แพทก็ให้ข้าวเขามาตลอด อ่า ก็จะให้เขาข้างถนนแล้วให้เขาคาบเข้ามาให้ลูกเขานะเพื่อนๆ แต่ว่า ปรากฏว่าหมาใน ในป่าในสวนเนี่ยก็จะมีหมา หมาดุ ซึ่ง ตอนหลังเนี่ยปรากฏว่าเขาคาบข้าวเข้ามาให้ลูกเขา เขาก็โดนแย่งเพื่อนๆ ลูกๆเขาไม่ได้กินข้าวค่ะ แล้วลูกเขาเนี่ยก็เลยพอตอนหลังเนี่ยลูกเขาได้เดิน เดินได้ เดินตามแม่เขาได้ เขาก็เลยต้องปล่อยให้ลูกเขาตามเขาออกไปข้างนอก ซึ่ง ปรากฏว่าตามออกไปได้ประมาณ สิบสอง วัน ก็เกิดเรื่องค่ะเพื่อนๆ อ่า ก่อนหน้านั้นเนี่ย ห้าตัวเนี่ยแพทหาบ้านให้ได้แล้ว สองตัว คือเจ้าสามสีกับเจ้านวลนะคะ แต่ว่าเหลือ สาม ตัวก็คือเจ้า บี หนึ่ง บี สอง คือหมาสีดำเนี่ย บางคนเขาก็ถือเขาก็ไม่อยากเลี้ยง แต่แพทก็มีความรู้สึกว่าทั้งหมาทั้งแมวสีดำเนี่ยมันก็น่าสงสารเนาะ มันเป็นอะไรที่ไม่มีใครต้องการ อ่า แต่แล้วเนี่ยเรื่องมันก็เกิดค่ะ วันที่ สิบสอง หลังจากที่เด็กๆได้ออกมาข้างนอกกัน สิบสอง วันแล้ว วันนั้นมันตรงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาเพื่อนๆ มันเกิดเรื่องค่ะ แพทไปถึงเนี่ยประมาณ ห้าโมงกว่า แต่เจ้า บี หนึ่ง เนี่ย
ลูกหนูไปสู่ภพภูมิที่ดีนะลูก
โดนลากมาข้างถนน เพราะว่าอะไร
ให้ลูกหนูไปเกิดใหม่ในภพภูมิที่ดีนะชดใช้เวรกรรมครบห้าร้อยชาติแล้วลูก
เจ้าบี หนึ่งเนี่ยโดนรถชนค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าตามแม่เขาอะออกมาข้างนอก
บีหนึ่งหนูไปเกิดเป็นคนนะลูกนะ
มาขอข้าว อ่า คนใจดีกินนะคะเพราะว่าเขาอยู่ในนั้นเขาไม่มีคนให้อาหารถูกไหมคะ
ชดใช้เวรกรรมครบห้าร้อยชาติแล้วลูก ลูกหนูไปสบายแล้วลูก
อ่า แล้วความที่เขาเป็นเด็ก
ดูแลเจ้าตัวเล็กกับบีสองดีๆนะลูกนะ
เขาก็ไม่รู้หรอกว่าถนนมันอันตราย เขาก็วิ่งเล่นกันตามภาษาเด็กๆ ปรากฏว่าเขาถูกรถชนค่ะ ก่อนที่แพทจะไปถึงน่าจะประมาณได้เกือบสองชั่วโมงเพื่อนๆ ไปถึงเนี่ยปรากฏว่า หน้าเจ้า บี หนึ่ง เนี่ยมดขึ้นเต็มเลย แล้วก็คนท้องเนี่ยเขาก็เสียใจเนาะ เขาก็เลียมดออกจากหน้าลูกเขา แล้วก็แมลงวันตอม เขาก็พยายามที่จะ อ่า ไล่ แมลงวันแล้วก็เลียมดออกจากหน้าเขา เขาก็โดนมดกัดนะเพื่อนๆ แล้วเขาก็เหมือนกับว่าเขาพยายามที่จะปลุกลูกเขา แพทก็เห็นแพทก็ร้องไห้นะเพื่อนๆ แพททนไม่ได้ เพราะว่าอะไร เพราะเรา เราให้ข้าวเขากินมาตั้งแต่อยู่ในท้องอะเนาะ แล้วก็วันที่เกิดเรื่องเนี่ย เจ้า บี หนึ่ง อายุได้สามเดือนอีกสี่วันเพื่อนๆ แล้วแพทก็เสียใจมาก ร้องไห้ แล้วก็นอนไม่หลับนะ แต่แพทก็พยายามนั่งสมาธิแล้วแผ่เมตตาทำบุญให้เขา จนสุดท้ายแล้วเนี่ย แพทก็มานั่งนึกดูว่า เขาเกิดเป็นหมาเนี่ย เท่ากับเขาชดใช้กรรมครบห้าร้อยชาติแล้ว ถูกไหมคะ อ่า ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายแล้ว เขาเกิดเป็นหมาชดใช้กรรมครบห้าร้อยชาติ ชาติถัดไปของเขาคือเขาจะได้เกิดเป็นมนุษย์เหมือนพวกเราแล้วค่ะเพื่อนๆ หลังจากนั้นมาพอแพทคิดถึงเรื่องนี้แพทตัดความรู้สึกที่โศกเศร้าออกแล้วก็หยุดร้องไห้ แล้วแพทก็ทำหน้าที่ของแพทต่อคือพยายามที่จะหาบ้านให้เขาอย่างที่เพื่อนๆเห็นแพทหาบ้านให้เขาทุกวันนะคะ หาบ้านให้คนท้องและลูกๆทุกวัน เพื่อนๆจะเห็นว่าแพทโพสต์ทุกวัน แต่แล้วก็หาไม่ได้ สุดท้ายแล้ว finally แพทก็ติดต่อไปหาเพื่อนๆหลายคน แต่เพื่อนแพทอยู่คนหนึ่งค่ะ ชื่อพี่หนึ่ง อ่า บ้านอยู่แถวสวนเสือ เขาก็ไม่รังเกียจคนท้องกับลูกอีกสามตัว อ่า no ไม่ใช่ ลูกอีกสองตัว เจ้า บี หนึ่ง นี่เสียไปแล้ว แล้วแพทก็เล่าให้เขาฟังว่าเจ้า บี หนึ่ง เสียไปแล้วนะคะ แล้วก็เหลือแค่เจ้า บี สอง แล้วก็เจ้าตัวเล็ก อ่า เขาไม่ เขาก็ไม่รังเกียจที่จะรับเลี้ยง แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ย เขาก็มีลูกที่จะต้องดูแลอยู่ ซึ่งลูกเขาอยู่ในวัยเรียน แพทก็บอกเขาตรงๆว่า แพทฝากเลี้ยง แต่แพทจะส่งอาหารให้เขา แพทไม่ใช่คนรวยนะเพื่อนๆ แพทต้องบอกเพื่อนๆก่อน แพทไม่ใช่คนรวย ทุกวันนี้อ่ะ แพทก็ได้เงินจากลูกชาย เพราะว่าลูกชายเรียนจบแล้ว อ่า ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งด้วย แล้วก็กินเงินเดือนบริษัทปกติเพื่อนๆ ไม่มีอะไรแบบว่าพิเศษหรูหราปาร์ตี้หรือว่าอะไรทั้งสิ้นนะคะ แต่ว่าเขาขยัน เขาหางานพิเศษทำอีก อีกสองงาน ซึ่ง อ่า ก็จะมีงาน เอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ งานพิเศษที่ ที่ ที่เขาทำนอกเวลางาน บริษัทของเขา ซึ่งอันนั้นก็เป็นส่วนที่เขาขยันไป เราก็ได้อานิสงส์ผลบุญคือ ได้เงินจากตรงส่วนนั้นเนี่ยมาซื้ออาหารให้หมาจร แล้วก็คุณแม่แพทเนี่ยเขาก็ใจดี เขาก็จะส่งเงินให้แพท อ่า ร่วมบุญกับแพท แล้วก็เพื่อนๆแพทบางคนเนี่ย ก็นานๆจะโผล่มาสักหนึ่งคน อ่า เขาก็จะมาร่วมบุญกับแพท อ่า แพทฝากซื้ออาหารหมาจรด้วย แพทก็อนุโมทนาบุญกับทุกคนนะคะ อ่า แล้วก็มีพี่อยู่คนหนึ่งที่เขาขายข้าวมันไก่ ขายข้าวขาหมูอยู่ตรง อ่า เขาเรียกอะไรนะ ถนนสุขุมวิท ตรงพัทยานะคะ เพื่อนๆ ก่อนถึง เอ่อ โรงพยาบาลกรุงเทพพัทยา แพทก็ไปอุดหนุนเขา แล้วเขาก็ถาม อ่า ว่าแพทไปไหนมานู่นนี่นั่น ก็บอก อ่า ไปทำบุญที่วัดยานมา ทุกวันพระเนี่ยจะให้ข้าวหมาจร อ่า ทุกวันอยู่แล้ว แต่ว่าเฉพาะวันพระเนี่ยแพทจะให้ที่ศรีราชาด้วย แล้วก็ให้ที่วัดยานด้วยอะไรเงี้ย เขาก็เลยแบบฟังแล้วเขาก็แบบคนใจบุญอะเนาะ เขาก็เลยบอกแพทว่าต่อแต่นี้ไปเนี่ยเขาจะช่วย อ่า อาหารหมา อืม เพราะว่าแพทใช้เนี่ย ยี่สิบโลเนี่ยอาทิตย์หนึ่งเพื่อน เพื่อนๆคะ แล้วเขาก็บอกว่าเขาขอช่วยเดือนหนึ่ง ยี่สิบโล แต่แพทเนี่ยใช้ ยี่สิบโลเนี่ยประมาณอาทิตย์หนึ่งก็หมด อ่า แพทก็อนุโมทนาบุญกับเจ๊ติ๋วกับเฮียวิทย์นะ เจ้าของร้านข้าวขาหมูข้าวมันไก่ที่อยู่ติดถนน อ่า สุขุมวิทตรงพัทยานะคะ ก่อนถึงโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยานะคะ อนุโมทนาบุญด้วย เขาจะช่วยแพททุกๆเดือน อ่า เดือนละ ยี่สิบโล ซึ่งแพทใช้เนี่ยเดือนหนึ่งประมาณ แปดสิบโลเพื่อนๆ แต่แพทไม่ได้ซื้อของแพงนะ แพทก็ซื้อของที่แบบว่าราคาถูกสุดอะเนาะ แล้วเจ้าของร้านเขาก็ใจดี เขารู้ว่าเราซื้อไปให้หมาจรนะเพื่อนๆ เขาก็ลดให้แพท เออ เขาก็ลดราคาให้แพท อืม ไม่กี่สิบบาท แต่มันไม่ ไม่กี่สิบบาทเนี่ย มันก็ทำให้เรารู้สึกเรา เรา เราปลื้มใจแล้วเขาก็ได้ ได้ร่วมบุญกับเราด้วยเพื่อนๆ ทีนี้เนี่ย <coughs> ขอโทษค่ะ ในวันที่ สามสิบเอ็ด ที่ผ่านมาเนี่ย อ่า เจ้า บี หนึ่ง เสียชีวิต แพทก็ขอขอบคุณช่างเอกนะคะ เขาบอกว่าเขาเนี่ยเห็นแพทให้อาหารหมาจรแถวเนี้ยทุกวันเลย เขาก็ขออาสาไปเอาจอบเอาเสียมที่บ้านเขามาเพื่อจะมาขุดหลุมฝังเจ้า บี หนึ่ง อย่างที่เพื่อนๆเห็นในภาพนะคะ แพทขอให้ อ่า บุญกุศลที่แพททำเนี่ยส่งถึงช่างเอกด้วยนะ ช่างเอกเขาเป็นช่างแอร์อยู่แถวศรีราชานี่แหละเพื่อนๆ ยังไงก็ อ่า ขอบคุณช่างเอกนะคะ ที่มาช่วยขุดหลุมฝัง อ่า เจ้า บี หนึ่ง ลูกคนท้องให้แพท ในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาช่วงเย็น อ่า ก็ยังไงก็เพื่อนๆคะ คลิปนี้มันอาจจะดูโศกเศร้านิดนึงนะ แต่แพทอยากจะให้เพื่อนๆเล็งเห็นว่าหมาจรทุกตัวก็มีหัวใจนะเพื่อนๆ เขาเลือกเกิดไม่ได้ค่ะเพื่อนๆ และถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ย เอ่อ อยากสุขใจแล้วก็รู้สึกว่ามีความสุขเหมือนแพททุกวันนะคะ เพื่อนๆลองซื้ออาหารเม็ดนะคะ ติดหลังรถไว้ อ่า แล้วก็มีน้ำ อ่า เก็บ เก็บเอาไว้หลังรถอะนะคะ เป็นเปิด เป็นขวดน้ำที่เพื่อนๆไม่ใช้แล้วก็ได้ แล้วเปิดน้ำก๊อกแล้วเปิดฝาทิ้งไว้ให้กลิ่นคลอรีนมันระเหยออกข้ามวันสักคืนนึง แล้วเพื่อนๆลองเก็บติดหลังรถไว้นะคะ มีเศษกระดาษเนี่ย อ่า เศษกระดาษ reuse อะ วางไว้หลังรถ อ่า แล้วก็พวกภาชนะอย่างเช่นแก้วน้ำที่เราไปกินตามร้านอาหาร แล้วมันเป็นแก้วที่แบบใช้แล้วทิ้งเลย เพื่อนๆลองเก็บกลับมาค่ะ เอาไว้หลังรถ ถึงเวลาเพื่อนๆได้เจอหมาจรนะคะ เพื่อนๆก็เอากระดาษปูลงพื้น แล้วเอาอาหารเม็ดที่เพื่อนๆซื้อติดหลังรถไว้เนี่ยลองเทให้น้องๆกิน แล้วก็เอาแก้วน้ำถ้วยน้ำพลาสติกอะที่เป็นเอ่อพลาสติกที่ใช้แล้วทิ้งเลยอะ เพื่อนๆที่เก็บมาจากร้านอาหารที่เราไปไปนั่งทานนะคะ ลองเอาน้ำที่เราติดไว้หลังรถเนี่ยเทให้น้อง เพื่อนๆจะอิ่มบุญแล้วก็สุขใจเหมือนที่แพท แพทเป็นทุกๆวัน เพื่อนๆคะ เมื่อก่อนแพทไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ แล้วแพทมีความรู้สึกว่าแพทอยู่กับปัจจุบันเพื่อนๆ ตั้งแต่คุณพ่อกับพี่สาวเสียไป แพทมีความรู้สึกว่าชีวิตคนเราไม่มีอะไรแน่นอนเลย แพทอยู่กับปัจจุบัน แพทคิดไว้เสมอว่าพรุ่งนี้แพทก็ตายแล้ว วันนี้แพทจะทำอะไร แล้วแพทก็เลย เอ่อ มาเห็นน้องๆ อ่า จุดเริ่มต้นคือเห็นน้องๆไปรื้อถังขยะ แล้วก็ไปรื้อพวกถุงพลาสติกที่มีเศษอาหารบูดเน่าอ่ะกิน วันนั้นเรา เราเห็นนะตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยนะคะเพื่อนๆ แล้วเรามีความรู้สึกว่าไม่ไหวละ มาแถวศรีราชาชุดเนี้ยยังไงเราก็ต้องช่วยเหลือน้อง ตั้งแต่นั้นมาเพื่อนๆแพทให้มาทุกวันนะ จริงๆ ก่อนหน้านี้แพทให้เฉพาะวันพระ วันพระเนี่ยแพทจะไปให้ที่แถววัดยาน แต่ตั้งแต่วันนั้นมาที่แพทเห็นกลุ่มคนท้องแล้วก็เจ้าน้ำตาลและพวกทีมงานเขาเนี่ยไปรื้อถังขยะเทศบาลนะเพื่อนๆ เอ่อ รื้อถุงขยะแล้วก็กัดฉีกถุงทิ้ง ไอ้ อ่า อ่า ขยะที่คนเขาทิ้งอ่ะบูดเน่าที่มันมีอะไรปนอยู่ในนั้นน่ะ ทั้งขยะบูดเน่าทั้งอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด เขาฉีกถุงอ่ะ แล้วก็รื้อขยะกิน กินอยู่ตรงนั้น แล้วเรามีความรู้สึกว่าเราเวทนาสงสาร มันเป็นขยะบูดเน่าเพื่อนๆ แล้วมันก็มีอะไรปนอยู่ในนั้นก็ไม่รู้ ก็คือขยะ ซึ่งเขาเลือกเกิดไม่ได้จริงๆเพื่อนๆ พวกนี้แววตาเขาน่าสงสารมาก เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าทุกครั้งเนี่ยที่เราให้อาหารเขาอะ แววตาเขาเขาขอบคุณเรา เขาพูดไม่ได้ก็จริงนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆจะสังเกตนะคะ เจ้าน้ำตาลเอ่ย หรือว่าเป็นคนท้องเอ่ย ทุกครั้งที่เขาคาบถุงข้าวเข้าไปให้ลูกเขาเนี่ย เขาจะหันมาขอบคุณแพททุกครั้ง ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากมีความสุข อิ่มบุญเหมือนแพทที่แพทเป็นทุกวัน เพื่อนๆลองติดอาหาร ติดน้ำ อาหารเม็ดของหมา ไม่จำเป็นต้องซื้อของแพงหรอกเพื่อนๆ ซื้อของถูกติดเอาไว้หลังรถอะสักห้าโล อ่า แล้วก็มีน้ำก๊อกที่เพื่อนๆเปิดใส่ขวดน้ำที่เพื่อนๆไม่ใช้แล้วอ่ะ อ่า เปิดฝาทิ้งเอาไว้ให้กลิ่นคลอรีนมันออก ข้ามวันข้ามคืน ข้ามคืน อ่า สักหนึ่งคืน แล้วพอถึงเวลาเพื่อนๆเราเอาติดหลังรถไว้ พอเจอน้องๆแล้วเพื่อนๆก็ลองจอดรถแล้วก็เอาน้ำไปเทให้น้อง เอาอาหารไปเทใส่กระดาษที่เพื่อนๆไม่ใช้แล้วให้น้อง พอ พอน้อง พอน้องๆเขาได้กินเสร็จเพื่อนๆจะรู้สึกว่าเพื่อนๆอิ่มบุญกลับบ้านเลยค่ะ ยังไงแพทย์ เอ่อ ยังไงแพทก็ขออนุโมทนาบุญกับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ใครที่มีจิตเมตตาน้องๆ ไม่ว่าจะเป็นแมวจรหรือหมาจรก็แล้วแต่ทุกชีวิตมีคุณค่าค่ะเพื่อนๆ เขาเลือกเกิดไม่ได้ค่ะเพื่อนๆ พวกเรายังรู้สึกหิวเลย เรายังอยากมีบ้านอยู่ แต่เขาไม่มีบ้านอยู่ค่ะเพื่อนๆ ไม่มีอาหารกิน ไม่มีน้ำกิน เขาหากินเองไม่เป็นค่ะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆ ยังไงก็ขอให้ทุกคนเจริญเจริญนะคะ ได้บุญด้วยกันค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ